มา test Printer Epson PLQ20 หมายเลขงาน IM749485 การ test ผ่านระบบ Windows
อ้าวทำไมมันมีเศษวะ
ไปทำการ test print ผ่านระบบ
มันมีเศษตัว
โปรแกรมใน Windows ใช้เป็นโปรแกรม Microsoft Word
ไม่ใช่ที่เป็น431เออ เดียว ไม่ใช่คือเหรียญเนี้ยมันก็ไม่มีแต่พูดไง แล้วมันมีเศษตัว เปิดมาเห็นตัวเศษ
อ๋อใช่มันเอาของ
อ๋อ เออเอาลงไปดิ นี่จะอยู่เลนมันมึงว่าไอ้ทำไมมันเกินวะ
ได้ยินเสียงมันอะ มียกกล่องไปทางนู้น โอ้ยน่าสงสาร
เอาไอ้นั่นแหละแล้วก็ส่งหมดเหรียญนี่แหละ
ทำการ test print ผ่านตัวเครื่อง
มึงก็แปะให้ถูกแล้วกัน ส่งนี้ปะล่ะ
น้องมันแปะไปแล้วนี่
เออแปะไปแล้วก็นี่แหละเอาหมดนี่แหละ
ไปเล่นมา แล้วก็มีของพี่หมดแล้วแน่เลยนะ
กูก็ว่าเอ๊ะทำไมมันเกินวะ
เออไอ้แต่มันเต็มแล้วใช่ไหม
ตัวนึง แกะเลยเดี๋ยวพี่ก็ทำให้เสร็จแหละพี่ก็ค่อยทำไปเรื่อยๆนั่นแหละแล้วเดี๋ยวเอาเหรียญนี้ไปออกรอส่งกันไง แล้วที่เหลือเราค่อยทำไปเรื่อยๆ
ไม่ต้อง ค่อยๆโอเคตั้งนานเลย
พรุ่งนี้มันส่งให้หมด แล้วแม่ง ช่างแม่งทะลึ่งเข้าไปทำไม่มีเครื่องอีกเลยตัวแล้วอีก
นะครับ
ขีดค่าสิเขียนเอาสิ ก็เป็นสาม
หมายเลขงานซ่อมจะเป็น 0321/002 ของด้านในเครื่องจะมีเป็นหัวเข็มเป็นเฟืองขับพับหมึกที่เปลี่ยนมาให้แล้วจะเป็น ทับชีทนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ